สวัสดีครับอยู่กับหนึ่งนาทีตีกลองได้นะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนเพื่อนๆตีจังหวะรุมบ้านะครับผมมีคนขอกันเข้ามานะครับผมจังหวะรุมบ้าเป็นจังหวะหนึ่งที่สามารถนำไปเล่นได้ในหลากหลายรูปแบบวงเช่นวงลีลาศรำวงชาวบ้านนะครับผมก็หลากหลายวงเลยนะครับผมจังหวะรุมบ้าตียังไงนะครับผม hi-hat เนี่ยจะตีเป็นตัวดำ1 2 3 4 ธรรมดาส่วน snare เนี่ยจะอยู่จังหวะ และของจังหวะที่ 2 1 2 และ 3 4 ส่วน bass drum จะอยู่จังหวะที่ 1 แล้วก็จังหวะและของจังหวะที่ 3 แล้วก็จังหวะที่ 4 ลองช้าๆดูก่อนนะครับ 1 และ 2 และ 3 และ 4 และ 1 ลองตีแบบ ยาวๆหน่อย 1 2 และ 3 และ 4 1 2 และ 3 และ 4 1 ประมาณนี้ลอง ตีไปด้วยแล้วก็ผมจะลองร้องเพลงที่เป็นจังหวะรุมบ้าไปด้วยแล้วก็มีลูก fill ไปด้วยนะครับ10 หมื่น 10 หมื่น 10 หมื่นแม้ยิ้มระรื่นผมกลืนลงคอ คุณพ่อครับผมแย่ คุณแม่ครับผมจน10 หมื่นผมเหลือทนมีพอดิ้นรนให้คนขายลูกกิน ประมาณนี้นะครับผมแต่เราสามารถนะครับผมเบิ้ล hi-hat ได้เป็น 1 และ 2 และ 3 และ 4 และได้เช่น ประมาณนี้ก็ได้เหมือนกันท่อนโซโล่ท่อนอะไรก็สามารถเปลี่ยนเป็นตี ride ได้เช่นเดียวกันนะครับผมจังหวะรุมบ้าไม่ได้ยากจนเกินไปนะครับลองไปฝึกดูแล้วกันนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนแล้วกันนะครับถ้าใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดใจกดติดตามเพื่อไม่พลาดสาระความรู้ดีๆจาก1นาทีตีกลองได้ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ